สวัสดีครับ ผม taokaeyai วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับโปรโมชั่นบัตรเดบิตของธนาคารออมสินมาฝากกันนะครับ โดยบัตรเดบิตออมสินใจดี ให้ใช้เน็ตฟรี1 กิกรายละเอียดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดบัตรเดบิตออมสินใจดีให้ใช้เน็ตฟรี1 กิกกลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มลูกค้าผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มลูกค้าอื่น ๆ ที่สมัครใช้บัตรเดบิตและผู้ถือบัตรเดบิตธนาคารออมสิน ประเภทใดประเภทหนึ่งของธนาคาร ยกเว้นบัตรเดบิตออมสินเบสิก และใช้บริการโทรศัพท์เครือข่าย AIS และ TrueMove H เท่านั้น dtac ไม่ได้นะครับ 2. รูปแบบกิจกรรม สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าบัตรเดบิตธนาคารออมสินทุกประเภท ยกเว้นบัตรเดบิตออมสินเบสิก รับฟรีโค้ดเติมค่าเน็ต AIS หรือ TrueMove H รับเน็ตฟรี1 กิก ระยะเวลากิจกรรม มีระยะเวลา 13 เดือน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 การกำหนดจำนวนสิทธิ์ตลอดทั้งระยะเวลาการจัดกิจกรรม เครือข่าย AIS จำนวนสิทธิ์ทั้งหมด 3,900 สิทธิ์ เดือนละ 300 สิทธิ์ จำกัด 1 สิทธิ์ต่อบัตรต่อเดือนนะครับ เครือข่าย TrueMove H จำนวนสิทธิ์ทั้งหมด 3,900 สิทธิ์ เดือนละ 300 สิทธิ์ จำกัด 1 สิทธิ์ต่อบัตรต่อเดือน หมายเหตุ หากลูกค้าใช้บริการโทรศัพท์ทั้ง 2 เครือข่าย ลูกค้าสามารถเลือกลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เพียง 1 เครือข่ายต่อบัตรต่อเดือนเท่านั้น 5. ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการตลาดต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. ต้องเป็นลูกค้าผู้สมัครใช้บริการบัตรเดบิตธนาคารออมสินประเภทใดประเภทหนึ่งของธนาคารออมสิน ยกเว้นบัตรเดบิตออมสินเบสิก ต้องเป็นผู้ถือบัตรเดบิตธนาคารประเภทใดประเภทหนึ่งของธนาคารออมสิน ยกเว้นบัตรเดบิตออมสินเบสิก 3. ต้องเป็นลูกค้าผู้ใช้บริการโทรศัพท์เครือข่าย AIS หรือ TrueMove H 6. การลงทะเบียนรับสิทธิ์ เครือข่าย AIS พิมพ์คำว่า DGSBNA ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ตามด้วยหมายเลขบัตรจำนวน 8 หลักแรก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และหมายเลขบัตร 2 ตัวสุดท้าย ส่งมาที่เบอร์ 0625965522 ตัวอย่างนะครับ กดพิมพ์คำว่า DGSBNA เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็จำนวนบัตร 8 หลักแรกนะครับ แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็หมายเลขบัตร 2 ตัวสุดท้ายนะครับ เครือข่าย TrueMove H พิมพ์คำว่า DGSBNT ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และหมายเลขบัตร 8 หลักแรก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม และตามด้วยหมายเลขบัตร 2 ตัวสุดท้าย ส่งมาที่เบอร์ 0625965522 ตัวอย่างนะครับ กดพิมพ์คำว่า DGSBNT เครื่องหมายสี่เหลี่ยม หมายเลขบัตรจำนวน 8 หลักแรกนะครับ และตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และหมายเลขบัตร 2 ตัวสุดท้ายนะครับ ส่งมาที่เบอร์นี้นะครับ 0625965522 การกดเติมเน็ตเข้าโทรศัพท์นะครับ เครือข่าย AIS กดเติมเน็ต ดอกจัน 767 ดอกจัน ตามด้วยรหัสโค้ด 16 หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ส่วนเครือข่าย TrueMove H กดเติมเน็ต กดเบอร์ 744 ดอกจัน 38 ดอกจัน และรหัสโค้ด 10 หลัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม และกดโทรออกนะครับ 8. การแจ้งเตือนลูกค้าที่เข้าร่วมกิจกรรม ลูกค้าจะได้รับ SMS แจ้งโค้ดเติมเน็ต AIS และ TrueMove H และวิธีการเติมเน็ตเข้าโทรศัพท์นะครับ นี่ก็เป็นข่าวกิจกรรมโปรโมชั่นของธนาคารออมสินนะครับ ที่ร่วมกับ AIS และ TrueMove นะครับ ให้ใช้เน็ตฟรี 13 เดือนนะครับ ตั้งแต่ 1 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายน 2564 ปีหน้าเลยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าบัตรเดบิตออมสินอยู่ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ อย่าลืมนะครับแค่ AIS และ TrueMove เท่านั้น วันนี้ taokaeyai ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคย สวัสดีครับ